ขณะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะกว่า 2,000 คน ร่วมเคารพธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยค่ะ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันนี้นะคะ ผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากว่า 2,000 คน ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร่วมร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ และเป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนนะคะ ได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษไทย เพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินและร้อยดวงใจคนไทยทั้งชาติให้เป็นหนึ่งเดียวหล่อล้อมความรักความสามัคคีค่ะ
โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริชัย นามบุรีครับ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นประธานกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และอ่านสารจากเลขาธิการสหประชาชาติเนื่องในวันสันติภาพสากลปี 2567 พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญสิทธิ์ชัยชนะ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและมวลชนสัมพันธ์ อ่านสารจากประธานมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากลประเทศไทย และนายมูฮัมหมัดซาลันเจเฮาะประธานสภานักศึกษาภาคปกติ อ่านสารจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ที่บริเวณหน้าเสาธงอาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ
ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย เริ่มตั้งแต่ 28 กันยายน 2560 เป็นต้นมา โดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ รวมทั้งกำหนดให้มีการชักและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าว เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยค่ะ